สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรพิเศษที่น่าสนใจนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำข่าวสารต่างๆของ iPhone นะครับมาอัปเดตให้ได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับแล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 12 กันนะครับตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone อีกหนึ่งรุ่นที่ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ iPhone 12 ในเรื่องของสเปคนั้น ก็ยังถือว่าเป็น iPhone รุ่นที่สเปคค่อนข้างดีนะครับ ซื้อวันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ได้อัปเดตไปต่อใน iOS ใหม่ๆด้วย ใครที่มีงบ 6,000 ถึง 7,000 บาท สามารถไปซื้อแบบติดโปรได้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็มีให้เลือกหลายแบบ ราคาเริ่มต้นประมาณ 12,000 ถึง 16,000 ประมาณนี้นะครับ เราเลือกได้เลยว่าเราชอบแบบไหน มีทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องนอกนะครับ ให้เราได้เลือกซื้อกัน คลิปวันนี้นำราคาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนสิงหาคมมาอัปเดตให้ได้ดูกัน ซึ่งเดือนหน้าก็จะมีการเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ iPhone 16 แน่นอนว่าก็จะทำให้ iPhone รุ่นเก่าๆนะครับมีการปรับลดราคาลงไปทุกรุ่น ซึ่งเราก็จะนำมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ iPhone 16 มีการเปิดตัวนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 16 สิงหาคมปี 2024 มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันนะครับร้านไหนราคาถูกร้านไหนมีส่วนลดเยอะเราก็สั่งซื้อกันได้นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับซึ่งผมก็จะเลือกเอาร้านที่น่าสนใจมาให้เราได้ดูมาให้ท่านได้เลือกกันนะครับเริ่มดูกันที่ร้านนี้สำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ 29,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 15,990 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ 1,599 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 6 สีนะครับ ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ ถ้าเป็น 128 กิกราคาก็ประมาณ 17,990 บาทนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก 2,000 บาท สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ 15,990 บาทเท่านั้น แล้วพิเศษถ้ากดเข้าไปที่ลิงก์จะมีส่วนลดอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกด้วย ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือเพียง 16,990 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุเริ่มต้นที่ 64 กิกะไบต์สั่งซื้อร้านนี้มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเช็คคูปอง ไปเช็คส่วนลดก่อนได้ ถ้าชอบนะครับ ค่อยทำการสั่งซื้อ สินค้าเป็นของแท้ 100% เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 ร้านนี้มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องนอกนะครับ ประกันร้าน 1 ปี จากราคาปกติ 16,999 ลดราคาเหลือเพียง 12,490 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ มีทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องนอก ราคาต่างกันประมาณ 3,000 บาทนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองกดเข้าไปดู เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 12 นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งร้านนี้จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำให้มาสั่งผ่าน Shopee นะครับ จะได้ราคาพิเศษ จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 16,990 บาท มีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้สำหรับสีมีให้เลือกน่าจะสีสีนะครับ เป็นสีขาว สีดำ สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นเครื่องนอกนะครับสำหรับ iPhone 12 มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ตัวเครื่องรับประกันร้าน 1 ปีนะครับ จากราคาปกติ 18,900 ลดราคาเหลือเพียง 12,390 บาทเท่านั้น ถ้าเป็นความจุ 128 กิกก็ 13,390 บาท ต่างกัน 1,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เลือกเป็นความจุ 128 กิกะไบต์จะดีกว่า วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 36 เดือน มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากมันให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับ จากทางด้านแอป Shopee เป็นราคาใหม่เดือนสิงหาคม ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องนอก ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูราคาดูโปรโมชั่นกันนะครับว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 ในเดือนสิงหาคม เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 12 ความจุ 64 GB โปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคม ซื้อได้ที่ราคา 7,990 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดนะครับ ก็ให้ไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ dtac มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,500 นะครับ ถ้าใช้ส่วนลดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,490 บาทเท่านั้น หรือว่าประมาณ 6,500 นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 7,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ โปร 899 ราคา 9,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 โปร 699 ราคา 11,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 โปร 599 ราคา 12,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 ทุกโปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ การย้ายค่ายนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อน ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปร ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 13,900 สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายลดให้ 1,000 นะครับ เหลือ 12,900 ซื้อวันนี้นะครับ ซื้อ 1 แถม 1 ก็คือซื้อ iPhone 12 รับฟรีนะครับ เป็นหัวชาร์จเร็ว 20 วัตต์นะครับ เป็นแบบ USB Type C Power Adapter เมื่อซื้อเครื่องเปล่าราคาปกติตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม มีให้เลือก 2 ความจุนะครับสำหรับสีมีสีสีน่าจะเป็นสีขาวสีเขียวมิ้นท์สีม่วงแล้วก็สีดำนะครับ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ AIS หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองนะครับ ก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปร ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move S iPhone 12 ซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้นสำหรับลูกค้า True แบบรายเดือนนะครับที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือสัญญา 12 เดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 11,800 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 13,400 โปร 599 ราคา 14,950 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นสัญญา 18 เดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 7,990 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 9,990 โปร 699 ราคา 11,990 โปร 599 ราคา 12,990 สัญญาในการใช้งานก็ 18 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ